สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กับพบกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับ reaction นะฮะวันนี้พี่แฮมจะ reaction เพลง BOWKYLION นะครับผมชื่อเพลงว่าย้อมใจนะครับผมหรือว่า Color Me นะครับผมเป็นเพลงที่ออกมา 2 สัปดาห์แล้วครับผมรู้สึกว่าโอ้โหแบบเห็นหน้าปกแล้วคือแบบมันต้องโดนมากคือสวยเซ็กซี่มากผมสีแดง เอาจริงๆได้ฟังเพลงนี้ไปเล็กๆน้อยๆแล้ว แต่ยังไม่ดู MV เต็มๆเลยว่า MV จริงๆแล้วเป็นยังไงนะฮะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บมา reaction ตัวนี้แหละแต่รู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันดูแบบมันดูเฉี่ยว มันดูเปรี้ยว มันดูแบบว่าแสบกว่าเพลงเก่าๆที่เราเคยเห็นกันมาเพลงเก่าๆมันจะมีความเป็นเหมือนกับดราม่าดราม่าหน่อยๆถูกไหมฮะแต่เพลงนี้ดูเหมือนว่าจะมีความแบบ dance dance อะความรู้สึกคือพอเราฟังเพลงรู้สึกว่ามันมีความ movement สูงมาก มันเป็นจังหวะเต้นๆอะไรเงี้ยเลยอยากจะลองดูให้ MV เขาจะถ่ายทอดแบบไหนนะครับผมแล้วดูหน้าปก MV ก็คือแบบ สวยแซ่บมาก สีผมคือแดงแรงเลิศมากๆนะครับผมคือแบบได้ใจมากอ่ะแล้วดูน่าจะเป็นเพลงที่สนุกด้วยนะครับผมก็คิดว่า เพลงเก่าๆของเขาเนี่ยจะเป็นแนวเหมือนดราม่าดราม่าหน่อยๆ ก่อนล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเดือนที่แล้วจะออกเพลงเหมือนกับรู้กันแค่นี้ที่มีพี่ต่อธนภพเป็นแบบพระเอก MV ไงตอนจบก็จะมีความ sad ๆเนาะแต่ก็จะเป็นเพลงที่ ถึงจะ sad แต่อบอุ่นละกันมีความแบบน่ารักน่ารักแล้วแบบเราดูไพ่ยิปซีด้วยไงพอไปเปิดเพลงนั้นรู้สึกว่าโหอินมากชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอเพลงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยทำนองมันเปลี่ยนไปว่ะมีความจังหวะสนุกสนุกมี groove น่ารักน่ารักเลยคิดว่าเดี๋ยวเก็บมา react ดีกว่ามันน่าจะสนุกนะครับเพลงนี้ก็เลยเห็นว่ามี MV ออกมาด้วยก็เลยคิดว่าโอเคโดนแน่นอนนะครับผมก่อนหน้านี้ไปเจอรูปหนึ่งของ BOWKYLION มาเหมือนน่าจะมาจาก MV นี้แหละเป็นแบบผมสีแดงเลยรู้สึกว่าโหเด่นมากและสวยมากที่ผมสีนี้อะไรเงี้ยรู้สึกเออแบบนางเด่นจริงอะไรเงี้ยคิดว่าไม่ได้แหละต้องมาเอามา react ดีกว่าอะไรเงี้ย อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไป react กันนะครับกับเพลงนี้ BOWKYLION นะครับย้อมใจหรือ Color Me นะครับผมก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับผมทาง What the Duck นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่านางจะสวยแซ่บแค่ไหนนะครับกับเพลงนี้ย้อมใจ Color Me จาก BOWKYLION ครับไปเลย Feel แบบเลิกกับแฟนเก่า
ส่องกระจกทุกวันเท่าไรฉันก็ยังไม่เข้าใจ ทำไมเธอต้องทิ้งกัน แต่ความจริงที่ต้องเจอทุกวันทำให้ฉันเข้าใจ เมื่อได้ลองคิดดูไหม
เป็นตัวเองในเวอร์ชันใหม่
ฉันเป็นคนที่ต้องทิ้งเธอเพราะเธอไม่เคยเห็นค่ารู้เอาไว้ฉันเองนะมีค่าเกินกว่าจะต้องมาสนใจไม่อยู่ในสายตาของเธอแล้วไง
groove เพลงนี้ดีมากชอบ
คนจะไปก็คงต้องไปสีที่มันไม่ใช่ก็เลือกดูไม่เหอะเธอแค่ไปเถอะ
ตัวช่วยมาแล้วจ้า Garnier ColorNaturals เออสีไม่ใช่สีก็เลือกใหม่สวยอะลุคนี้คือดีผมสีสวยมาก
ยอม ยอมแล้วยอมใจ จะทิ้งกันไปก็เชิญเลยรังสักครั้งก็ไม่เคยแค่เพียงลองพร้อมแล้วยอมใจ
อ่ะใครอยากตามลุคนี้ต้องไปจัด Garnier นะฮะตามโบกี้นะฮะ มุมนี้สวยเป๊ะมาก สวยอ่ะ
และทุกๆครั้งที่ล้มลุกขึ้นมาแล้วสะบัดผมเพราะฉันนั้นรักเกิน
เพลงก็ติดหูแล้ว feel แบบเชิดเลิศ
Color me
สวยๆ
Color me
Color Me
ยอมใจไม่มีจางบนเส้นทางที่ไม่มีเธอ สิ่งดีๆที่ฉันกำลังจะพบและเจอ ใจที่มองเริ่มเปลี่ยนสีที่ดูยากก็เริ่มดี เพราะฉันเป็นตัวฉันเอง เป็นตัวเองนี่แหละก็จะชัดเจนเลยความมั่นใจ้เพียงครั้งเดียวติดทนนานกว่าที่เคยสดใสยิ่งกว่าสิ่งไหนและไม่จืดจางชัดเจนจับใจโดยไม่เลือนลาง
โอ มีท่อน ชอบอ่ะ ชอบเหมือนกับ feeling เพื่อนสาวสามคนมาลองแรปด้วยกันอะไรเงี้ย
คนจะไปก็คงต้องไปสีที่มันไม่ใช่ก็เลือกดูไม่เหอะเธอแค่ไปเถอะ Bye ยอมยอมแล้วยอมใจ
สวยมากลุคเนี่ยที่เห็น
จะทิ้งกันไปก็เชิญเลย
ในหน้าปก
รั้งสักครั้งก็ไม่เคยแค่เพียงลอง
Week 10
พร้อมแล้วยอมใจ
คือจะบอกอะไรว่า
และทุกๆครั้งที่ล้มลุกขึ้นมาแล้วสะบัดผมเพราะฉันนั้นรักเกิ
ผมอยู่มา 10สัปดาห์ก็ยังสวยอยู่อย่างเงี้ยเหรอ เลิศเกินอะ
น
ซอกนี้ Color Me คือปังมาก
Color me, Color me, yeah. Color me, Color me, Color me.
สวยๆเลิศ
ทุกๆครั้งที่ล้มลุกขึ้นมาแล้วสะบัดผมเพราะฉันนั้นรักเกิน
นี่มองแต่สีผมแต่ไม่ได้ดู MV เลยเนี่ย คือฟังเพลงเคยฟังแล้วไงก็เลยแบบไม่ได้สนใจเนื้อเพลงเท่าไหร่ อ๋อ อ๋อเป็นแบบ อ๋อเพิ่งรู้เป็นแบบอ๋อเป็น MV ที่เหมือนกับว่า support โดย Garnier Color Natural ใช่ไหมอ๋อเป็นเหมือนกับว่า MV เพื่อแบบเพื่อ Garnier เลยถูกปะครับที่ทำขึ้นมาอุ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยเลิศนะดีอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีดีกว่า ขอดูอีกรอบดีกว่า เมื่อกี้มัวแต่มองสีผมเลยสีผมมันแซ่บจริงๆเดี๋ยวขอดูใหม่อีกทีดีกว่าว่า MV เป็นยังไง
โอ้
อ๋อเป็นแบบการนิเย
ส่องกระจกทุกวัน่เท่าไรฉันก็ยังไม่เข้าใจ ทำไมเธอต้องทิ้งกัน แต่ความจริงที่ต้องเจอทุกวันทำให้ฉันเข้าใจ เมื่อได้ลองคิดดูไหม ฉันเป็นคนที่ต้องทิ้งเธอเพราะเธอไม่เคยเห็นค่ารู้ไว้ฉันเองนะมีค่าเกินกว่าจะต้องมาสนใจไม่อยู่ในสายตาของเธอแล้วไง
ทิ้งอดีตแล้วอยู่กับปัจจุบันตัวช่วยมาแล้วจ้า Garnier Color Natural
คนจะไปก็คงต้องไปสีที่มันไม่ใช่ก็เลือกดูไม่เหอะเธอแค่ไปเถอะ
week แรก เออ สีไม่ใช่ก็เลือกใหม่เนาะตามเนื้อเพลงเลย
ยอม
สวยอ่ะลุคนี้คือดี
ยอมแล้วยอมใจ จะทิ้งกันไปก็เชิญเลยรั้งสักครั้งก็ไม่เคยแค่เพียงลองพร้อมแล้วยอมใจ
อ่ะใครอยากตำต้องไปจัดนะจ๊ะ Garnier ตามโบกี้ไปเลยจ้า มุมนี้สวยเป๊ะมาก
และทุกๆครั้งที่ล้มลุกขึ้นมาแล้วสะบัดผมเพราะฉันนั้นรักเกิน
เออช เพลงแบบ feel แบบติดหูเชิดเชิดเริดเริด
ย้อมใจไม่มีจางบนเส้นทางที่ไม่มีเธอ สิ่งดีๆที่ฉันกำลังจะพบและเจอ ใจที่มองเริ่มเปลี่ยนสีที่ดูยากก็เริ่มดี
เพิ่งมาสังเกตว่าเนื้อเพลงมันเกี่ยวกับสีผมหมดเลยเออว่ะ
เพราะฉันเป็นตัวฉันเอ ง เป็นตัวเองนี่แหละก็จะชัดเจนเลยความมั่นใจมีครั้งเดียวติดทนนานกว่าที่เคย
เพราะชื่อเพลงมันก็ย้อมผมอยู่แล้วเนาะ ก็ย้อมใจ
สดใสยิ่งกว่าสิ่งไหนและไม่จืดจางชัดเจนจับใจโดยไม่เลือนลาง
เอาเบลอหมดแล้ว
คนจะไปก็คงต้องไปสีที่มันไม่ใช่ก็เลือกดูไม่เหอะเธอแค่ไปเถอะ
อื ม สีที่มันไม่ใช่ก็เลือกดูใหม่เหอะ
Bye
อืม
ยอมยอมแล้วยอมใจ
ยอมแล้วยอมใจ
จะทิ้งกันไปก็เชิญเลยรั้งสักครั้งก็ไม่เคยแค่เพียงลองพร้อมแล้วยอมใจ
ทิ้งกันไปก็เชิญเลย อ๋อ เข้าใจเขาว่าบิ๊กเทนแล้ว
และทุกๆครั้งที่ล้มลุกขึ้นมาแล้วสะบัดผมเพราะฉันนั้นรักเกิ
สวยเลยเลิศสวยเลยเลิศ
น
Color Me ปัง มากช็อตนี้
Color me Color me yeah Color me Color me Color me
เชิดเชิดทิ้งมันไป ผมละมุนมากอะชอบมากคือสวยอะ
ทุกๆครั้งที่ล้มลุกขึ้นมาแล้วสะบัดผมเพราะฉันนั้นรักเกิน
สีสวยมาก Garnier Color Natural อ๋อ ก็ว่านี่คือฟังเพลงมาหลายครั้งแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันสื่อถึงเรื่องสีผมนี่เองเนาะเพราะว่าด้วยเนื้อเพลงเนาะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าก็ว่ามันมีแบบมีเรื่องของสีมีเรื่องของย้อมแต่ก็คิดว่าเขาคงจะแต่งให้มันลิงก์กับเพลงครับว่าย้อมใจอะไรอย่างเงี้ยอ๋อจริงๆคือแบบ เพื่อสิ่งนี้เลย MV นี้เพลงเพื่อ Garnier เนี่ย Color Natural โดยเฉพาะเข้าใจเลยรู้สึกโอ้ยเหมาะมากนะสำหรับรู้สึกว่าพอกลับมารู้ว่าเป็นแบบ Garnier ใช่ไหมแล้วพอเรามาดู MV รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันถูกแต่งขึ้นมาได้เหมาะสมมากการที่เราได้ทำสีผมมันเหมือนกับสร้างความมั่นใจให้ตัวเราได้มันทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนใหม่ลุคใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยรู้สึกคือบางทีเนาะคนเรามันขาดความมั่นใจเนาะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าต้องแบบไป make over ใหม่ทำนู่นทำนี่ใหม่แต่บางทีมันไม่ต้องอะไรเลยอ่ะแค่คุณย้อมสีผมอ่ะมันก็ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนได้แล้วคุณมั่นใจขึ้นแล้วคุณเป็นคนใหม่ได้แล้วอ่ะด้วยแค่แบบคุณเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันดูง่ายๆสบายๆแค่มากับเพื่อนสาวนัดเจอกัน อกหักคุยกับเพื่อนอยู่กับแก๊งเพื่อนสาวแล้วก็มาย้อมสีผมกันอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือมันสะท้อนออกมาได้ดีมากว่าจริงๆแล้วอะความมั่นใจของคุณสร้างมาได้ง่ายๆเลยนะแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้เองกับการแค่คุณเปลี่ยนสีผมอะคุณก็ได้ความมั่นใจของคุณกลับมาแล้วคุณได้ชีวิตใหม่ของคุณกลับมาแล้ว เรารู้สึกว่ามันมี meaning ที่ดีด้วยนะมันไม่ใช่แค่การที่แบบว่าเป็นแค่สีผมที่เปลี่ยนไปจาก Garnier แต่เขารู้สึกว่า Garnier กำลังจะบอกว่า Garnier อยู่คู่ความมั่นใจของคุณด้วยนะครับ Garnier อยู่กับสิ่งที่เพราะผู้หญิงขาดความมั่นผู้หญิงที่ต้องการความมั่นใจ Garnier จะเป็นคน support ให้คุณสีผมมันช่วยคุณได้นะให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนใหม่ได้ดียิ่งขึ้นฉันไม่แค่ยาย้อมสีผมนะแต่ฉันเป็นสิ่งที่มันมีค่ามากกว่านั้นมันคือสิ่งที่ทำให้คุณน่ะมีความมั่นใจมากขึ้นด้วย เจ๋งดีชอบอะมันเป็น meaning ที่แบบ ดีรู้สึกว่าตีความมาดีคนทำเพลงก็เก่งอะไรเงี้ยเหมาะเข้ากันมากเลยชอบมาก แล้วตัว MV ชอบความที่เหมือนกับว่าเป็นเหมือนคนอกหักเนาะสิ่งที่เราต้องติดต่ออย่างแรกคือต้องติดต่อเพื่อนเพื่อนจะช่วยเยียวยาเราได้ให้เพื่อนๆมาแล้วความรู้สึกเขาไม่ทิ้งความเป็นเพื่อนตรงนั้นโดยการที่เขาเอาเพื่อนมาร้องท่อนแรปด้วยมันเลยเหมือนกับว่าเอ้ย feeling เหมือนมีหลายเสียงเหมือนแบบเอ้ยมันเป็นปาร์ตี้ของเรานะมันอยู่ด้วยกันนะมีเพื่อนๆอยู่ด้วยกันคอยให้กำลังใจกันเลยแล้วเหมือนกับอะไรที่มันไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่อะไรที่ไม่ดีก็เลือกใหม่สีผมเดิมๆก็แค่เปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นสีที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเข้าใจว่าทำไมเขาต้องใส่คำว่า week 1 week 5 week 10 มันมีแบบว่ามีคำว่า week 1ก็คือสัปดาห์แรก week 5คือสัปดาห์ที่5เนาะแล้วก็ week 10คือสัปดาห์ที่10ก็ทำไมถึงต้องมี week ตัวนั้นขึ้นมาอ๋อ เขาอาจจะบอกว่าสีผมเนี่ยน่าจะอยู่กันนานนะครับผม10สัปดาห์แล้วสียังติดอยู่เลย เข้าใจอย่างนี้นี่เองก็ว่าทำไมถึงต้องมีการโชว์ week ขึ้นมาแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นการสะท้อนด้วยว่าคนเราบางทีกว่าจะทำใจได้นะมันต้องแบบว่ามีเวลาของมัน2เดือนครึ่งเป็นอย่างน้อยให้เรามี period ในการแบบทำใจ อะไรแบบนี้เนี่ยมันมีในตอนดู MV มันมีลุคหนึ่งที่ชอบมากๆรู้สึกว่าแบบชอบลุคนี้มากๆนะครับผมแบบแคปมาเรียบร้อยอยากให้ดูคือแบบลุคเนี่ยคือแบบมันเป๊ะปังเวอร์มันคือแบบจังแบบ โชว์แขนคือแบบเฮ้ยมันสวยมากอะชอบลุคนี้ของโบกี้มากรู้สึกว่ามันแบบสวยเป๊ะมากแล้วยิ่งพอมันบวกกับสีผมอะมันทำให้หน้าดูเด่นชัดผมก็สวยด้วยแล้วความมีผมมันมีความละมุนละมุนคือแบบเหมือนทำสีผมแล้วผมไม่เสียผมสวยเลยแบบ ชอบอะเป็นช็อตที่แบบว่าพูดเลยว่าช็อตนี้สวยมากแล้วคือมันเป็นลุคที่แบบว่าพอเนี่ยแคปมาเนี่ยคือแบบมันลุคแบบผมมันแดงแรงเลิศจริงๆอะคือแบบเลิศมากอะชอบอะแล้วดูแบบว่าชอบความที่อย่างหนึ่งที่ชอบคือมันไม่แค่แดงอย่างเดียวแต่มันมีความละมุนคือสีมันจะมีความนวลๆละมุนละมุนมันไม่ใช่แบบแดงก่ำแดงแจ๊ดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีแดงแบบแดงผู้ดีอะแดงสวยอะ เป็นแบบนั้นและ MV ก็ทำให้เรารู้ที่มาด้วยไงว่าลุคสาวผมแดงสวย strong ของโบกี้ที่เราเห็นในภาพตอนแรกสุดอะมันคือมาจาก Garnier Color Natural นี่เองนะครับเมื่อกี้ไปหาข้อมูลมาคือเป็นสีแดงราสเบอร์รี่นะครับผมเบอร์ 7.65 ว่ะแล้วผมนะแดงสวยชัดมากรู้สึกแบบง่ายๆเหมือนจะย้อมแค่30นาทีก็ติดแล้วนะติดทนนานไปหลายเดือนเลยนะเพราะว่าดูจาก MV เขาบอก week 10เลยถูกปะแม้ผมจะสีเข้มๆก็ติดอยู่นะครับผมปกติรู้สึกว่าปกติสีแดงมันน่าจะ fade เร็วไหมมันน่าจะติดขนาดนี้แต่นี่ถือว่าโอเคมากๆเลยถือติดนานมากแล้วแบบเมื่อกี้ดูมาเหมือนซองหนึ่งก็ไม่แพงด้วยอ่ะเหมือนแค่59 บาทเองอ่ะหาซื้อง่ายมากๆนะแบบซื้อได้ที่ 7-Eleven ก็มี Big C Lotus Makro ก็มีนะครับผมหรือจะเป็นช็อปของ Garnier Official Shop นะครับเหมือน GAR Official Shop แบบที่เหมือนแบบน่าจะเป็นช็อปใน Lazada หรือ Shopee ครับผมก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมใครอยากลองเปลี่ยนลุคย้อมใจแบบโบกี้นะครับผมจัดไปเลยไปตำกันได้นะครับผมกับ Garnier Color Natural นะสีแดง Raspberry นะฮะ 7.65 ไปตำกันเลยคิดว่าย้อมไม่ยากอ่ะดูแล้วย้อมง่ายมาก easy มากๆนะครับผมและย้อมแล้วติดทนนี่ยังอยากจะย้อมเลยนะรู้สึกแบบแต่ไม่ได้ไงทำงาน บางทีก็อยากจะมี feel แบบลุคผมแดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะไปงานปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวหาโอกาสละกันแต่มันติดทนนานขนาดเนี้ยกลัวจะเอาออกไม่ออกต้องกลับไปย้อมสีอื่นเพราะว่ามันติดทนนานจริงๆพอดูแล้วนะติดทนนานจริงๆคือแบบขนาดนี้แล้วคิดว่าแบบอยู่นานแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นนะก็ ไม่ได้อยากทำเหมือนกัน แต่ถ้าใครคิดว่าสามารถทำสีนี้ได้นะครับผมจัดไปเลยครับผมคิดว่ามัน work แน่แน่นอนไม่แพงด้วยอ่ะความรู้สึกคือแบบ เออมันดูราคาจับต้องได้อ่ะ อ่ะลองไปดูกันครับผมกับ Garnier Color Natural นะครับผมสีแดง Raspberry นะก็ใครอยากสนใจก็ไปตามกันได้ แล้วก็อย่าลืมมาดู MV นี้ด้วยนะครับผมกับ MV ของ BOWKYLION นะฮะผมก็เพลงนี้นะฮะย้อมใจหรือ Color Me ก็ถ้าใครชอบนะครับผมลองไปดูกันเยอะๆรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ groove ดีมากเราชอบมากตรงที่ว่าจังหวะเพลงมันสนุกมากๆเราเพราะมันไม่เหมือนเพลงเก่าๆของโบกี้ที่จะมีความเป็นดราม่านิดๆจะมีความเป็นแบบว่า easy listening หรือ pop ที่มันแบบเป็นป๊อป ช้าๆ มีความเป็นเศร้าๆในบางเพลงด้วยแต่เพลงรู้สึกว่าสนุกดีมันดูเชิดๆหยิ่งๆดี ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นในเพลงอื่นๆของโบกี้เท่าไหร่นะครับผมหรือว่าเป็นจังหวะที่ไม่คุ้นเคย พอมาฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันใช่มันได้แบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน อ่ะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งที่คนมาติดตามนะครับผมฝากกด Like กด Share กด subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมในครั้งหน้ากับการ reaction รายการอื่นๆนะครับหรือ MV อื่นๆต่อไปในอนาคตวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย